และวันนี้ใหม่แล้วครับกับมาม่าเผ็ดวันนี้เราจะมาแข่งกันเหมือนเดิม three two one go
อืมอร่อยเฉย
พี่เสือมาแล้ว ไม่ไม่ไม่เสือมาแล้ว ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆคนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน ไอ้ลังเอาเฮ้ย
นี่ ครับพี่
ถามอะไรเองหน่อย
ครับ
คือตอนเนี้ยคลิปกินเผ็ดอ่ะมันวิวถึงแสนหนึ่งละ แล้ววันนั้นเองโม้พี่บอกว่าเองกินได้กินได้วันนั้นกินไม่ได้วันเนี้ย
อันนั้นมันห่อสีขาว
วันนั้นเองบอกว่าเองเป็นร้อนใน
ใช่วันนั้นเป็นร้อนในวันนี้ไม่เป็นละ
วันเนี้ยคิดว่าตัวเองกินได้ปะ
โอ้วันนี้ชิลเพราะว่าหายเป็นร้อนในแล้ว
แน่ใจ
แน่ใจ
ถ้ากินไม่ได้ทำอะไร
เอ่อให้ให้หนูจะไล่พี่ออกจากบ้านหนูจะไล่พี่ออกจากบ้านถ้าหนูกินไม่ได้
ไม่มันต้องเป็นเองดิเองต้องโดน
อ้าวพี่ต้องโดนดิ
เออเองต้องโดน
เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยบ้านหลังนี้พี่คุมแล้ว ไอ้ปาล์มยังต้องยอมพี่
หนูผมฟ้องพี่ปานแน่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ได้ออกจากบ้านดี
เออไปฟ้องเลย ไปฟ้องเลยพี่จะไล่ปาล์มออกจากบ้าน
อย่างน้อยผมก็ได้อยู่อะ
ไม่ได้
ไปไปเถอะ
ถ้าทำไม่ได้วิดพื้นยี่สิบที
ได้
เออยี่สิบทีนะวันนี้จะพาไปกินมาม่าเผ็ดคูณสิบห้าไม่มีอะไรช่วยด้วยมาม่าเผ็ดล้วน
โอเค
เออ
โอเค
แน่ใจ
ไม่ใช่ใช่
ขอไลค์คนดูคนละหนึ่งไลค์
ขอคนละหนึ่งไลค์ให้ถึงประมาณสิบไลค์
โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการกินมาม่าเผ็ดกันอีกรอบหนึ่งว่าจะรอดหรือเปล่านะครับพี่เสือจะแข่งไก่หลังอีกรอบหนึ่งขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับคนไม่กินเผ็ดด้วยครับไปไปซื้อมาม่ากัน
ไป
สวัสดีครับผมนี่อยู่ผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
หลังเงินทีครับ
โอเคครับวันนี้มาอีกแล้วครับมาม่าเผ็ดตามคำเรียกร้องของทุกคนนะครับซึ่ง
ดูเดิมๆ
ใน อี พี ที่แล้วเนี่ยนะครับเราจะมีมาม่าเผ็ดอ่าอันนั้นเป็นแข่งกันที่หลังจะกินคูณสามพี่เสือกินเอ้ยวันนั้นคูณสามทั้งสองคนนี่ใช่ไหมแต่ว่าผมมาใส่ซอสผมไปให้หลังเพิ่มนิดนึง
ใช่ แล้ว โคตรขี้โกง
เห็นไหมครับมันก็เลยแบบเผ็ดกว่ากินไม่ได้นะครับแต่แต่คลิปนั้นเนี่ยหนึ่งแสนวิวแล้วครับทุกคน แล้วก็ อี พี ต่อมานะครับเป็นมาม่าเผ็ดโคตรมาเลเซียความเผ็ดสองล้านสองอันนั้นกินไม่ได้
สองล้านสองแสนสกอร์วิวเลยนะ
อันนั้นคือกินไม่ได้เลยครับมันเผ็ดมากมันไม่ใช่อาหารที่ให้มนุษย์อย่างพวกผมกินและวันนี้ใหม่แล้วครับกับมาม่าเผ็ดวันนี้เราจะมาแข่งกันเหมือนเดิมซึ่งใครแพ้คนนั้นต้องวิดพื้นยี่สิบทีต้องกินให้หมดนะเอางี้ไม่ต้องแพ้ก็ได้ไม่ต้องแข่งก็ได้ขอแค่กินหมดก็ไม่ต้องวิดแล้วแต่ถ้ากินไม่หมดต้องวิดพื้นยี่สิบทีโอเคนะทุกคนเป็นพยานและกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นพยานให้พี่เสือด้วยครับไป
เอ๊ะ ผมใส่เลยกัน
มาเดี๋ยวเราไปใส่ซอสเผ็ดกันครับตัวนี้นะครับเป็นซอสเผ็ดคูณสิบห้าลบสิบสี่ ฉีกเลยพี่ฉีกเลย
นี่
นี่โรยไปเลยทุกคนโห แค่สีก็แบบว่า
น่าอร่อย
พี่น้องเบิ้งครับว้ายอะ
พี่รู้ไหมทำไมผมเอาเส้นเยอะกว่าพี่
ทำไมเออ
ผมจะได้เผ็ดน้อย
โอ้โหมันขี้โกงผมว่าทุกคนไม่เป็นไร
ๆของพี่มันเส้นน้อย
ไปครับนี่คลุกไปครับคลุกไปคลุกไป คลุกคลุกคลุก อือคนดูดิครับแดงแป๊ด
ของผมเยอะกว่าแล้วของผมก็จะเผ็ดน้อยกว่า
สุดท้ายเราก็จะมาโรยนี่ครับนี่ มาครับพร้อมไหมมาเรากินน้ำรองท้องไปก่อน
ผมกินไปแล้วเมื่อกี้
three two one go โอเค ไปเราไปกินกันเลยครับผมมาไม่ต้องรีบน้องกินเรื่อยๆคนไม่กินเผ็ดหาเรื่องเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เดินเดินถึงเดินมาคือเจมรู้ไงว่าบอกพี่เสือไม่กินเผ็ด หาเรื่องไส้ขาดอีกแล้วพี่ ไป อืม ไปครับ โอ้โห เออ มันต้องมีไข่เว้ยมันใส่ไข่อ่ะมันจะช่วยบรรเทาความเผ็ดลดลงมาได้เยอะมากเลยนะ อืม อ๋อเผ็ด อ๋อไปกินก่อนเดี๋ยวพี่ไปเอาตัวช่วยก่อนรอแป๊บ รอแป๊บ
เผ็ดมากเลยทุกคน เผ็ดมากๆเลยโอ้โคตรเผ็ดเลยพี่โคตรเผ็ดเลยอะไรอ่ะ
มาแล้วครับนี่ ผักกาดดองย่า
โหแต่นี่โคตรเผ็ดเลยพี่
ผักกาดดองย่ามาเรามีผักกาดดองเกาหลีมีกิมจิเรามีผักกาดดองไทยครับย่าเป็นคนดองเองนะทุกคนนะใครสนใจก็กดตะกร้าได้เลยครับอ้าว
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตลาดคลองลัง
เออตลาดของร้านนะครับย่าขายปะ
ขายขายขาย
ผักกาดดองอะนะ
ใช่
จริงเหรอ
ขาย
ไปทุกคน
อืมอร่อยเฉย
โอ้โห ผักกาดดอง อืม เออผักกาดดองช่วยได้นะ อืมนะครับเกาหลีมีกิมจิเรามีผักกาดดองไทยนะครับตัวนี้ย่าเป็นคนดองเองนะบอกเลยอร่อยมาก
กิมจิไม่อร่อยเลยผมเคยกินแล้วพี่ว่าอร่อยไหม
แล้วแล้วแต่คนชอบไงพี่พี่ชอบอยู่นะแต่พี่ชอบผักกาดดองไทยมากกว่า
ฮะ พี่ไม่ชอบของบ้านพี่เหรอ
ผมพี่บอกชอบผักกาดดองไทยมากกว่า
อ๋อ
อ่ะ
อยากพี่อยากกินแล้วไม่เผ็ดไหม
อืม
พี่อยากกินแล้วไม่เผ็ดไหม มันมีวิธีกินแล้วให้ไม่เผ็ดนะไม่เผ็ดกินให้มันไม่โดนขอบปาก
ไง
พี่รู้สึกว่าเผ็ดขอบปากไว้ตอนเนี้ย
เผ็ดในปากเลย ไปครับ อืม อ่าอ่า หืม อืม โอ้ยเหี้ยโคตรเผ็ดคำนี้อืม โอ้ โอ้พี่จะไม่ไหวแล้วหลัง เออ โอ้ สู้ แอร์ โอ้โหพี่กินตัวเนี้ยมันเผ็ดจนพี่แบบโอ้โหด้วยหลังเหงื่อเต็มเลยคือตัวนี้ผมกินจนเวียนหัวแล้วอะเวียนรู้สึกเวียนหน้าเลยอะมันเผ็ดมากอะ โอ้ ไหวไหมไอ้หลังเหงื่อเต็มไอ้หลังเหงื่อเต็มหน้าแดงเนี่ย โอ้ พี่จะหมดแล้ว โอ้ โอ้ทุกคน โอ้โหแสบลงคอเลย โอ้ my god โหเหงื่อเต็มเหงื่อซะอือ เออ คำสุดท้ายนะ
ทำไมเมื่อก่อนผมกินชิวจังวะ
หมดแล้วครับผ่าน สู้ๆไป โอ้ โอ้ ตัวนะครับใครที่ไม่กินเผ็ดอย่าไปหาลองกินนะครับคือมันเผ็ดมากน้ำมูกไหลเหงื่อแตกซะแตกแตน
หมดแล้ว
เฮ้ย ไอหลังหมดแล้วเหมือนกันครับผมเอาเป็นว่าวันนี้ทุกคนทั้งสองคนเราครับเราไม่โดนลงโทษนะครับ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เอออยากรู้นะครับว่าใครที่สามารถกินมาม่ามาเลเซียกระป๋องขาวได้แบบใส่พริกผงเพิ่มอีกสองช้อนใครกินได้ผมให้ไปเลยครับ
แบบกินหมดเลยนะ
เออกินหมดแล้วถ่ายคลิปวิดีโอลงแล้วแท็กพี่เสือมาหรือส่งมาใน Facebook พี่เสือก็ได้หรือว่าแท็กมัน
ห้ามตัดต่อด้วย
แท็ก TikTok มาก็ได้ถ้ากินได้หมดแท็กไปเลยครับแท็กพี่เสือไปเลยครับพี่เสือจะส่ง wristband ให้ฟรีๆไม่ต้องเสียค่าส่งไม่ต้องอะไรทั้งนั้นส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ
แกน พี่โต
เป็น wristband สองสีเลยให้สองสีเลย wristband limited edition เออให้สองสีเลยส่งฟรีนะครับผมทุกคนโอเควันนี้นะครับเป็น อี พี สุดท้ายสำหรับมาม่าเผ็ดแล้วเราจะไม่มีแล้วนะเราจะไม่มีแล้วเพราะรู้สึกว่าการทำคอนเทนต์นี้มันทรมานเหลือเกินนะครับไส้ผมจะขาด
ใจจะขาดด้วย
ให้คะแนนความเผ็ดวันนี้หน่อย
ห้าเพราะว่าอันนั้นเผ็ดกว่าไอ้มาม่าเผ็ดสีขาวอะอันนั้นให้สิบเลย
อันนี้ห้า
อืม
ครึ่งเดียวเองเหรอ โหตอนนี้ร้อนปากหมดเลยทุกคนโอเคนะครับวันนี้ยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์นะครับอย่าลืมไปติดตามพวกเรานะครับมีนนทวัฒน์ เอ็น ที ตี เอ็กซ์ ทู เจ เอ็ม เอ็น ที พี่เสือมาแล้วนะครับแล้วก็หลังอยู่ทุกช่อง โอเควันนี้ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้ย ไอ้หลังมึงคิดคอนเทนต์อะไรเนี่ย
พี่เป็นคนคิดปะ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหแม่งทรมานตัวเอง เอาปิดกล้อง
เอ้า
ปิดกล้องก่อน ดีนะได้ผักกาดดองย่าช่วยชีวิตไว้ช่วยเยอะเลยแหละ
ไม่มีผักกาดดองหนูกินได้หมดเหมือนกัน
เนาะมันช่วยได้นะ
เยอะเลย
แต่ไอ้กล้วยมันมึนจริงๆนะเราถ่ายคลิปแม่งมาจุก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 